พออรุณอบลอสว่างลูกนั่นพังปืนเวระเดินปลาทิน มันอมแต่กลิ่นพวงบุพภา ดอกลันทมนมสวรรค์กนิกากระดังงามันบานแบง ขึ้นมารับจึงแสงทอง ดอกบานชื่นระรื่นงามมายามเช้ายามเย็นแล้วตีสี่ ดอกไม้ก็มีแต่ความมอง ดอกบานเย็นเด่นเลือเมื่อได้มองแต่เป็นรองทองกวาว หนุ่ยหน้าไม่เท่าใด ออแต่ประจอมพบจักรพรรดิ นารึกาสัจจา นานานุย ประจอมพบจักรพรรดิกษัตริย์ชาตุกเรื่องโอรสราช จึงรับสั่งมาหน้าวังใหญ่ อยากจะให้ลูกอภิเษกซองคลองกรุงไกลห้าหน้าใหญ่เป็นเจ้าสาว หนุ่ยได้เข้าวิวา
อ่าเด้ลูกเจ้าชายแสงอรุณ อายุอานามของเธอตอนนี้ก็บรรลุนิติภาวะเป็นที่เรียบร้อยลูกนะ อนาคตต่อไปภายภาคหน้าพอไม่มั่นปันมือว่าอยากจะให้เธอขึ้นมาเป็นองค์ประมุขแห่งนครเวียงกว่า พี่น้องชาวบ้านประชาชนตั้งชั้นเชิญศรัทธาในตัวของเธอลูกในฐานะที่เป็นองค์รัชทายาทเพียงพระองค์เดียว แห่งพระมหานครเวียงกว่า พอบอกตามตรงลูกเออบอกกับแม่กับแกลงทุกๆวันลูกเออเปรียบเสมือนไม้ที่ไกลกว้างโคนกระฉากรักกระชอน ทุกกระสอบไปด้วยแรงน้ำชีวิตเราลูกเออก็เหมือนกันกับต้นไม้ริมตาลิ่ง อันนี้ปลวกลงต่อได้ก็ไม่รู้ แม่ก็แก่ทุกวันพอเองก็แก่ทุกวันหูตาขวาขวางไม่ไกลดีลูกเออกูนั่งตรงนี้กูเล่ไปบ้านโดนไม่ใช่เห็นเดียวลูก ใช่ตามสั้น ไม่เหมือนกับยาเกี้ยวจูดแสงสีแกเก้าสิบเก้าปีแต่ทุกกระปาบอย่างแข็งแรงหูตาขวาขวางอย่างดี นี่พอเองลูกเออมึงเนี่ยลูกเยี่ยวไม่พ้นหัวเข้าเดาก็ไม่กระรอดได้เลย เมื่อนายว่าทุเมธว่าเราพอแก่ลงเปือก็ยับอยู่ตื่นเลยนะลูก ถึงพอพอแก่ลงทุกวันลูกนะหน้าที่ต่อไปพออยากจะมอบหมายให้เธอเป็นผู้ดูแลพี่น้องชาวบ้านประชาชน
วันนี้พ่อกับแม่ลงเห็นพองตองกันแหละลูกเออแสงอรุณ ว่าต่อไปอยากจะให้ลูกปีฟังปีฟ้าลูกนะ เสร็จแล้วพอจะสถาปนาตัวเธอขึ้นเป็นพระประมุขแห่งนครเวียงฟ้าแห่งนี้ ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปลูก
ด้วยเกล้ากระหม่อมขอเดชะถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเด็จพ่อเด็จแม่ที่เคารพ
อายุมันควันยืนลูกแสงอรุณ
เป็นสุขเป็นสุขลูกนะแสงอรุณลูกแม่
พระเจ้าค่ะ นี่มันถึงเวลาแล้วลูกพระเจ้าค่ะเด็จพ่อเด็จแม่ที่ลูกจะต้องทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้
มันถึงเวลาแล้วลูกเออ เธอรักใครชอบคอเคยอยู่มั่งเดี๋ยวพอติดต่อให้ ผู้หญิงนางนึ่งนางใดว่าเมืองมึงว่าเมืองนึ่งว่าเมืองใดจะบอกลูกทหารข้าราชบริพาร อ่าระดับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ลูกชอบลูกเจ้าเคยบอกพอข้อให้เอง อันนี้ไม่ต้องเกรงใจ
ลูกสาวใครก็ตามแต่เด็จพ่อยินดีจะสู่ขอให้
เออเอาใครบอก ฮะ กับพี่เจ้าเย้วเอาไว้ลูกเอา ไปไหนก็ไม่เรียกนาเย้วปลาเย้วผีเย้วต่อไปบ่ได้แต่งงานกับลูกเจ้าเมืองก็จะชั้นเชิญเยอะๆว่าได้เวลาพระมเหสีเย้วเสด็จแล้ว ไม่ดีไปเออ อะไรทำกับข้าวก็กินดีได้เป็นลูกไผ่เจ้าเมืองกันเรา เอาไว้ลูกเอาว่าเอาผีเมียเอาเออ
พี่เมียไม่ได้พระเจ้าค่ะเด็จพ่อนี่เป็นภรรยาพี่สิทธิ์อยู่แล้ว ท่านมีลูกสองคนแล้วด้วยลูกก็เรียนหนังสือเก่งๆทั้งสองคนนะพระเจ้าค่ะเด็จพ่อ
ไม่ได้เออ
ไม่เอามาฮะ
เออเอาเคยดีอะ ฮะเอาปีเจ้าเกียรติเอาเออ อะไร ปีเจ้าเกียรตินี่นะเจ้าเกียรตินี่ เมียก็นาเบาตวม อันแม่กาค่ายกล้องร้านผู้ไว้ธุรกิจใหญ่โต ไม่ปากค่ายกล้องอยู่แล้วเป็นลูกไผ่เจ้าเมืองต่อไป เออว่าเอาปีแดง อันภรรยาของ หลวงเยียนอันอดีตตชดเขาว่าลูกมันเปื่อนพอแล้ว
น้าเยียนนี่เหรอ
อันเลย
นั่นเป็นเพื่อนพ่อเหรอครับ
เออเปื่อนพอนี่แกตชดตำรวจตระเวนชายแดนจะไม่ก่อนพอเมาจะขวัญขวัญตชดกันเลยพอ
ตำรวจตระเวนชายแดนเหมือนกัน
ไม่พอแต่งชุดเดียวนี่ ตั้งเดือนตั้งปียังไงชุดนั้นจะไม่รู้
สมัยเสด็จพ่อเหรอ
เออว่าก็กูโม่ขวัญขวัญนี่ลูกเปิดได้เป็นตำรวจมั่งเปิดได้เป็นนายอำเภอมั่งกูยังจะขวัญขวัญอยู่ตามอย่างนั้นเลย มึงบอกพอได้ลูกมึงจากใครชอบคอเคย นี่ว่างๆก็อยู่คนหนึ่งกับครูโอ อันครูโรงเรียนอนุบาล อยู่ต้นอยู่อนุบาลควันชนก อันโสดจริงหัวรับรองเอาเลยลูกเดี๋ยวพอเขาให้เอง ถ้าได้แต่งงานกับครูโอกูขึ้นไปตั้งแต่เด็กน้องชวนมันถึงอยากโดดแขดเลยมึงเอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประตูวิวาครูโอกูทำไมปากเยอะๆเลย โลกภัยเจ้าเมือง กูจะได้เย้ยทางการดิดนี้
เด็ดพ่อต้องการลูกมีฝั่งมีฝาจริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ลูกยังไม่นึกจะ มีคนรักพระเจ้าค่ะ
ยังไม่กินเลยลูก
พระเจ้าค่ะ
ยังค่อยมามึง ยังค่อยกับเขามา
คืออย่างนี้ได้ไหมพระเจ้าค่ะเด็ดพ่อ เด็ดพ่ออยากให้ลูกครองวังใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
เอ่อถ้าลูกครองวังเลยไม่ต้องแต่งงานกับผู้หญิง
แต่มึงจะแต่งกับคนชายเออ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ
เห็นว่าไม่ต้องแต่งกับคนหญิงอะปันเพื่อลูก
คือคือไม่ต้องแต่งกับผู้หญิงคนไหนให้ลูกได้ครองวังเลยพระเจ้าค่ะอย่างนั้นได้หรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ มันไม่สมบูรณ์แบบลูกเออ ตามกฎบนเตียนบ้านมีองค์พระราชาจะต้องมีองค์พระราชินี ไว้เป็นคู่ช่องครองใจลูก เป็นพระประมุขของพี่น้องชาวนครเวียงขวาเพราะฉะนั้นมึงต้องแต่งงานลูก ถ้าไม่มีวิธีทางออกไม่มีวิธีทางแก้ก็อย่างใดเอาไว้นี่ไปลูกเอา
ดอกสอน
อะไร
ให้เธอเสี่ยงทายดอกซ้อนห้ากูครองลูก ผู้หญิงคนหนึ่งคนใดสามารถสามารถเก็บดอกซ้อนดอกนี้ของเธอได้ถือว่าเป็นเนื้อคู่ของเธอลูกแสงอรุณก็จะนำดอกซ้อนมาทูลถวายที่เมืองเรา สืบเช้าลาเหลืองเล็บได้มาโดยความชอบธรรมพอกับแม่ยินดีลูกเออรับลูกสะใภ้ แรงเดือดแรงดนบันดาลจากสวงสวรรค์ลูก
ให้เธอเชียงใต้ดอกซ้อนนี้ลูกเออพอเขียนข้อความไว้แล้วว่าดอกซ้อนนี้เป็นของเจ้าขวาชายแสงอรุณแห่งนครเวียงขวา ผู้หญิงคนหนึ่งคนใดใดดอกซ้อนดอกนี้นำมาเป็นหลักฐานในการแต่งงานที่นครเวียงขวาลงพระนามองค์ราชาเทพธรรมพระแม่เจ้าจำปาแก้ว อ่าพระแม่เจ้าจำปาแก้ว ใครได้ดอกซ้อนนี้อ่านข้อความบนดอกซ้อนแล้วก็จะรู้ทันทีและนำมาทูลถวาย เสียงไทยลูกเออ
ทางออกที่ดีที่สุดลูกนะเชียงไทยดอกซ้อนตะลูก ในเมื่อเป็นพระราชประสงค์ของเด็จพ่อเด็จแม่ทั้งสองพระองค์ลูกยินดีทำตามพระกระแสรับสั่งพระเจ้าค่ะ
เอาลูกเลือกผ้าหน้าที่อันเป็นมงคล ให้เธอเชียงไทยดอกซ้อน
พระเจ้าค่ะเด็จพ่อ แสงอรุณหยิบพรหมาตอนนี้อตีตัง จะหาตะวันอภิเษกสอง แล้วกลับมาครองกรุงศรี โอราซาจะประมาในขนาดนี้แล้วพระภูมิเสียงพรหมา นี่เพื่อจะหาคู่คร เดชะบุญญาบารมีหลักบ้านทรงเมืองอันเรืองฤทธิไกร บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกโปรดนำพาดอกพรหมาของข้าพเจ้า ไปตกอยู่ในมือผู้หญิงที่เป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยเถิด ให้เป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อม กิริยามารยาทงดงามทั้งภายในและภายนอกฝากพระพายจงพัดพาด้วยเถิดอิติปิโส เรียบร้อยเจ้าค่ะเด็จพ่อลูกเสียงทายดอกสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
อืมทีนี้พักผ่อนลูก รอผู้โชคดีนำดอกซ้อนมาทูลถวาย
มาลูกมาเจ้าบ่าวเก็บตัวก่อนลูกเออรอวันที่เจ้าเศร้า นำดอกซ้อนมาตูนตาไว้ลูกนะพระเจ้าค่ะเด็ดพ่อเด็ดแม่มาปักพ่อลูกมา พอแล้วหลังจากเสียงดอกพรหมา โอราชาข้ามาปะ
อ่าต่อไปเป็นหน้าที่ของนายพูนเดินทางโฆษณาประชาสัมพันธ์นะตอนนี้เจ้ากว่าชายแสงอรุณเสียงไทยดอกซ้อนเป็นที่เรียบร้อย ดอกซ้อนลองลอยไปแล้วไปแห่งหนหนึ่งตำบลใดประกาศให้พี่น้องตัวทุกสารทิศได้รับรู้รับทราบ ใครได้ดอกซ้อนแล้วห้ามเปลี่ยนมือเสือค่ายนำมาทูลถวายต่อเรา เสืบเศร้าลาเรื่องแล้วได้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอนที่สุดผู้หญิงคนนั้นได้แต่งงาน แต่จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีไม่เกินสี่สิบปี นะ เราจะแต่งงานและจะต้องไม่มีพันธะใดๆไม่มีโลกไม่มีครอบครัว ให้เป็นเจ้าโสดเท่านั้น เข้าใจแล้วไหมนะปูน นะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ทั่ว เข้ามาแก่ๆนะปูนเราสั่งงาน
โดยกล่าวโดยกระหม่อมก็เดชะข้าพุทธเจ้านายพูนกราบถวายบังคมหม่อมพ่อพระเจ้าค่ะ
เข้าใจอย่างไหมที่เราสั่งงาน
อันนี้เข้าใจทุกทวนดีแล้วผม
เข้าใจ
พระเจ้าค่ะ
ไปจำหน้าที่ผู้นะโฆษณาประชาสัมพันธ์
ภูมิภูมิภูมิ
ปันปลื้มมั่งตอนนี้พี่น้องชาวบ้านประชาชนชาวนครเวียงกวาง
ก็อยู่ดีไม่ทุกข์ไปตามอัตภาพพระเจ้าค่ะหม่อมพ่อ
อันนี้
ประชาชนตอนนี้ก็ถือว่าไม่ต้องไปแลกกับหม้อน้อยกับดวงจนเบ้อกันเปียบจนว่า อืม จะไม่คนเข้ากล้องในตรงตลาดพอดีจะจับใจใจร้อยประทินกาอย่างอื่นพืชเศรษฐกิจราคาสูงพอพืชเศรษฐกิจราคาสูงยางแพงปาล์มแพงพี่น้องพอได้ขายพอได้จับใจใจร้อยพอได้เที่ยวห้างกันเพราะว่าจะไม่นี่จากไอ้ลำบากกันจะคิดมันพอปาล์มสูงขึ้นมาอีกก็ราคาลดลงไปแล้วยางพาราไม่ต้องแรงตึงนี่ก้นตกสามสี่วันไม่อ้อนได้ตัดบางคนได้ตัดสักว่าคำนึงเอาลาวแล้วว่ารุงก้นตกราดเสียลาวอันนี้นายดูพี่น้องชาวบ้านประชาชน อันนี้ ไม่ต้องไปแลกับหม้อน้อยกับหม้อว่าดวงจนเบอร์กันเปรียบพี่น้องชาวเกษตรกรเปลี่ยนชื่อเรียกได้แล้ว
เรียกไปไหนเลย
ชาวเกษตรไตโกนกันแล้ว อืมว่างนี้เป็นลูกหนี้ธกสเป็นลูกหนี้นอกระบบอันนี้ธกสก็บอกว่าเพื่อนกูคิดมิตรขู่บ้านธนาคารเพื่อการเกษตรอันนี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรแต่ตรงว่างนี้อันนี้ก็ลดดอกไอ้มั่งอันนี้โครงการของรัฐบาลก็ช่วยพี่น้องประชาชนรัฐบาลประยุทธ์ก็ช่วยจนว่าอันนี้พี่น้องก็ได้ลืมหูลืมตาขึ้นมาสักนิด สมัยนี้ต้องจับใจอย่างประหยัดประหยัดกับม่อมพอ
ถูกต้อง
การใช้จ่ายใช้สอยเราต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะให้ประหยัดเอาไว้ภูมิ นี่กระหม่อมเวลาทำไรประหยัดดังเป็นทำไรต้องมีการอดออมสอนลูกสอนหลานว่าต้องมีการประหยัดอดออมขณะกระหม่อมนอนกับเมียกระหม่อมยังเอาตังค์ใส่ปุกไว้ทิ้งยี่สิบบาท
โอ้เวลาทำการบ้านกับเมียนายพูนเอาตังค์ใส่ในปุกที่ยี่สิบ
ภูมิ อันนี้เรียนสิบตรงเรียนก็ได้เรียนห้าก็ได้ใบยี่สิบก็ได้แต่ใช้ให้ครบยี่สิบบาท ทำงานเมียที่ใช้ยี่สิบบาท ตามใจกี่ที่คิดเป็นไรที่ที่ละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ สิ้นปีเราจะเอาปุกมาทุบกันแล้วว่าปีกี่ที
อ่อน
ภูมิ
แต่ยังทำด้วยมาวิธีการอดออมปะนี้ ใช้ปุกที่ยี่สิบเวลาทำการบ้านกับเมีย
ไม่ทำแล้วไปยังเอามองพอ
ใช่ไหมทำแล้ว
เรียกคนทำรายได้มันดีแต่ลาทุดกระหม่อมไม่ทำแล้ว นอนกับเมียใจที่ยี่สิบใจที่ยี่สิบปวดสิ้นปีเอาปุกมาทุบแล่ปีลาทุดเอาปุกมาตึงตุบ นั่งกันอยู่เต็มโลกเก้ยโลกพลอยแม่ใหญ่โพตา นั่งกันอยู่เต็มหมดจนว่า กระกระหม่อมนาเตเจียงปุกปวดเจียงโปกแตกเพลง พ้นปรากฏ
ใช่
ใบโรยก็ยัง ใบห้าโรยก็ยัง ใบปั้นก็ยังใบห้าทิพก็ยัง
ไอ้นายนายพูดใจที่ยี่สิบเรียนห้าเรียนสิบใบยี่สิบแล้วใบห้าร้อยใบร้อยมาแต่น้อย
มากระหม่อมก็ต้องใจมันม่อมพอแล้วพระเจ้าค่ะกะตามเมียเลยว่าน้องปีปุ่นใจจริงยี่สิบแล้วใบร้อยใบห้าร้อยนี่มาแต่น้อยเหรอ
ไอ้เมียนายพูดว่าเพื่อ
ตอนนั้นเบลออยู่แต่ต้นเลยปีปุ่นใจจริงยี่สิบล่วงติงเบาตวมล่วงเยียนมาใจที่ร้อยห้าร้อยเป้แล้ววะ โป้โป้กระหม่อมไม่ทำเลย
อ๋อนายดูนะ
ภูมิ
นี่นายพูดนายโยธาได้แล้ว
ห้าสิบแปดปีนะพระเจ้าค่ะม่อมพอ
ห้าสิบแปด
ภูมิยังช่วงปีกาเทศนะ
ไอ้ไรก็
ว่ายังมีช่วงปีกาเทศ
กาเทศเพื่อ
คือไม่ออกจากรัฐการหมดเวลาหมดอายุรัฐการ
เขาเรียกกาเซียนนะกาดูเนอะ
เออนั่นกาเทียน
ยังจ้องปีกาเจียนผม เห็นไหมกี่หน้าอาชีพได้ทำมากมายอ่าหลังจากนี้อายุบรรปลายถือว่าพักผ่อนหรือว่ามีอาชีพอื่นที่วางแผนเอาไว้ เฮ้ยตอนนี้คิดนะมอมพอว่าต่อไปกลางกระหม่อมในฐานะเป็นทหารองครักษ์อยู่ในรั้วในวัง ถ้าว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วคิดว่าจะเป็นมูลนิธิอุทิศตนเพื่อส่วนรวม อันนี้เป็นมูลนิธิก็รวมกันตันอยู่เป็นมูลนิธิกู้ภัย แต่ว่ากระหม่อมไปลงงานทิ้งแล้วเกิดก็ผิดพลาดกระหม่อมออกพ้นจากมูลนิธิกู้ภัย อ๋อนี่เคยไปทดลองงานแล้วกับกู้ภัย
ผมอยู่กู้ภัยกาญจนดิษฐ์ผมแยกกาญจนดิษฐ์พอดีผิดพลาดในการปฏิบัติงานโตยิกยิงจนว่าออกจากงานพ้น
ใช่ได้โตกยิกยิง
คือปัญญามอมพอคืนนั้นกระหม่อมก้าวเวนพอกระหม่อมก้าวเวนเวลาสักประมาณตีสองกลางคืนโทรศัพท์มาที่หน่วยกู้ภัยกริ๊ง อ่ามูลนิธิกู้ภัยกาญจนดิษฐ์ใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้มีคนเสียชีวิตที่โรงแรมชื่อดังต่อไปนี้อันนี้มีคนเสียชีวิตในชื่อโรงแรมนี้ที่ห้องเบอร์สิบเจ็ดค่ะให้มูลนิธิมาเก็บศพโดยด่วนค่ะ
อ๋อก็โทรมาแจ้ง
ผมไม่รู้ใครโทรมาแจ้งจนว่าอันนี้ เรากระหม่อมกับกับลูกน้องสามสี่คนสตาร์ทเครื่องรถเปิดไรเล่นไปเลยโว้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 ยไปโรงแรมที่เกิดเหตุ
ไปโรงแรมที่เกิดเหตุ
ผมพอไปถึงโรงแรมที่เกิดเหตุกระหม่อมเปิดตู้เข้าไปในห้องที่เขาแจ้งห้องเบอร์สิบเจ็ดจนว่าเข้าไปถึงมันแปลกมองพอชอบมัน
แปลกเผื่อ
ชอบเอิญเวลาตายไม่มือก็ตีนจอง
ชอบมัน
นอนค่อยจองอยู่จนว่า
นอนค่อยจอง
นอนค่อยจอง ทีนี้เราในฐานะมูลนิธิได้รับการอบรมมาเรียบร้อยอันนี้ถือว่าเป็นการตกแต่งศพใหญ่อุจจาตาเรากระหม่อมก็ตัดสินใจเปิดผ้าผวยน้อยๆแล้วหล่อมือเข้าไปในผ้าผวยหักค่อยพวก เสียงดังโอย
ปี้ได้ดังโอยไอ้นายพูน
กาวองปิดแล้วแหละมอมพอ เขาให้ไปห้องเบอร์สิบเจ็ดกระหม่อมไปได้แต่ห้องเบอร์สิบเอ็ดนี่พระเจ้าค่ะเอาลูกเอา ตกหยิกยิงเล่นแก่ตายผม ไม่ทำไม่ทำแล้วมูลนิธินั้นไม่ทำแล้ว
เออเอาแต่นายพูดเอาถ้าปนันแก้ไปทำงานนะ ประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องตัวทุกแต่ละทิศได้รับรู้รับทราบเสร็จแล้วกลับมารายงานผลต่อเรานะอย่าแช่อยู่แค่ไปทำงาน
ได้เวลาแล้ว งั้นเดินทางไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องตัวทุกแต่ละทิศได้รับรู้รับทราบ <coughs> เก็บไปหมู่ที่เก้าตำบลกะแนะบ้านถาช้างก่อนอย่างน้อยๆประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบในเขตพื้นที่ตรงนู้นเก็บไปเลยโรคก้าวว่าบันอย่าเกี้ยวไม่นั่งมาเล่น ไม่รู้เคยยังอยู่มั้งพอได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับพื้นที่ฐานผู้ใหญ่เล็กอะไรผู้ใหญ่ชัดชัยแพ้เพชรอะไรไม่รู้มาไม่รู้ก้าวว่าเกติดภารกิจไล่สิ่งไล่อย่าง เก็บไปเลยคนไม่รู้ยังใครมา โอ้ คนกระตกคนเลยนั่งอย่างนั่งอยู่เลยคนเลยอันนี้นุกขนาดนี้ โอ้นู่เด็กเลยเดินเดินอยู่ในห้างไอ้เบาไอ้เบามานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน ไอ้ลูกไอ้เชิญเชิญทางนี้เชิญทางนี้ ไอ้เบามึงอะไรไม่ต้องเล่เคยมานี่มานี่
ยายมีแล้วเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนลงมอยแกเป็นคนเลี้ยงหมี ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนลงมอยแกเป็นคนเลี้ยงหมี วันใดอากาศดีดีวันใดอากาศดีดีหอยยายมีกินหมีลงมอยหมีลงมอยกินหอยยายมีเอ้ายายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนลงมอยแกเป็นคนเลี้ยงหมียายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนลงมอยแกเป็นคนเลี้ยงหมี วันใดอากาศดีดีว้าววันใดอากาศดีดีหอยยายมีกินหมีลงมอยหมีลงมากินหอยยายมี ว้า วัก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 อีบ่วุ้ง
ลูกกุ้ยวะ หวัดดีไอ้เบา
ฮะ
หวัดดีแหละเบา
โอ้จนอยู่หรือว่ากูเชื่อเมาอ่ะ
โอ้ เจอเบาวะลูก
ไอ้เชื่อเมาเว้ย
โอ้ กูเล่งดมดมหมดนี่ลูก
ฮะ
มากูเล่งดมดมหมดนี่
อ๋อดมเก่งนะจนนะ ว้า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 อีไปน้อยนี่
ไว้ไปดันบ้านท่านผู้ใหญ่เล็ก
ว้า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 ใครข้อ
ไว้ไปด้านท่านผู้ใหญ่เล็กกันผู้ใหญ่ชัดเชยเพ่เพชร มึงรู้เองไหมลูกทางไปบ้านท่านผู้ใหญ่เล็กไปทางน้อย
อ๋อกันดมเก่งกันดมต่อเลย ว้า โง่จริงๆเลย
โอ้ อาลูกก็กวนกาลาตีนจะเหลือเกิน นี่มึงไปไหนลูก
มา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 เลยนั่งกูเลย
ไปไหนก็
มาเลยนั่ง
มาเลยนั่ง
ครับ
มากับก้อยลูก
มามาคนเดียวกับแม่
มาคนเดียวกับแม่เล่งกวางยาก แล้วมารถร้อยนี่มาเลยนั่ง
เดินเดินเดินมาขับรถเครื่อง
เดินปลื้มมาขับรถเครื่อง
มันหมดรุ่นมาแล้วโบ
อ๋อ การ์ตูนได้เถจริงไม่โดนโลกเคย นี่นี่โรงเรียนมึงเรียนหนังสืออยู่ไหมลูก
เวียนไง
เรียน
ไอ้ไอ้ไอ้ยังเวียนอยู่เลย
เรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นอนุบาลสอง
ชั้นอนุบาลสอง
ครับ
ว่าคุณครูประจำชั้นชื่อเพื่อ
คุณครูโอแสนสวย
ว้า โอ้นี่จิตครูโอ
ไอ้จิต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 คุณครูโอ
ว้า นี่ลูกศิษย์คุณครูโอนะไปนอนได้เลยเลยนักเรียนเออดึกแล้วป่านนี้ ตอนเช้าเนี่ยไปโรงเรียนเรา ไปนอนได้แล้วแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กนะต้องพักผ่อนให้เต็มที่ นะ เราเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านอนหลับพักผ่อนให้เต็มอิ่มสมองจะได้พัฒนาเต็มที่
ไม่นอน
ไปนอนได้อย่าดื้อตอนเช้าได้ไปโรงเรียน
ไม่ไป
ไปแต่ไม่ไป อย่าดื้อเลยเป็นเด็กต่อเจ้าได้ไปโรงเรียน ไม่ไป ไอ้ใช่ไหมไปอย่างกี้การโรงเรียนนี่ วันหยุดไปแต่แม่มึง โอ้ กูก็ลืมต่อเจ้าก็หยุดจดจื้อ โอ้ร้อยจริงไงเด็กนี่โอ้ ร้อยนะเป็นเด็กเป็นเล็กนี่หัดดูดยาสูบกันนะพกยาสูบกันนะมึง หันพกยาสูบกันเนอะ สูบกันนี่ ไอ้นี่แม่มึงรู้ไหมนี่แกดูดยาสูบนี่ ฮะแม่มึงรู้ไหม ไม่บอก ไม่บอก ไม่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 บอก ไอ้ใจไม่บอกแม่มึงอะ ถ้าจะบอกแม่ก็ดูดกันเลย โอ้แม่มึงกันนุกกันกูเลยตา ควรกาลตินจะละเกินหลังปนี้นี่โตขึ้นอนาคตมึงวางแผนไว้แล้วมาโลกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อนุบางทีเด็กโรงเรียนครูโอเด็กโรงเรียนครูแมวก็บอกว่าโตขึ้นอยากจะเป็นตำรวจโตขึ้นอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นตำรวจเป็นพยาบาลอนุลูกของปีจิตปีเมียว่าเป็นคุณครูเป็นพยาบาลมานุก็เรียนหนังสือเก่งๆนี่มึงโตขึ้นอนาคตอยากเป็นอะไรอะ อยากเป็นคน อืม เปรกเปรกไอ้เด็กนี่อยากเป็นไรก็ อยากเป็นคน แล้วนี่แกอยู่แรงไม่ใช่คน ไม่รู้อะไรเงี้ย แกแกแกอยู่แรงนี่ไม่รู้อะไร เห็นพออยู่อยู่อยู่โรงเรียนคุณครูว่าไอ้เวร อยู่กับเพื่อนเพื่อนอยากไอ้เฮีย จึงจึงพออยู่บ้านแม่อยากไอ้เปรต จึงไม่อยู่เป็นคนไม่นี่ครู อ๋อ กวนตีนได้เทเด็กนี่กูเลยเลย กวนตีนจริง ร่างปนียผมเจ็ดแบบปลัดตาดนู อุ่นปนียผมร้อยจริง อุ่นปนีอยู่เหมือนรถจักรยานเลยมึง เหมือนไงก็ เหมือนรถจักรยาน เหมือนรถจักรยานเรือ นาทีบแหละ จนจนจนเหมือนเหมือนเปล่าอ่อนเลยบ่ยุ่ง เหมือนเลยก็ เหมือนเปล่าอ่อนเนี่ย เหมือนปลาวอนเปลือ นาเชียงแหละ ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับเด็กท่าช้างนะเว้ย โอ้ แม่มตัวก็ลูกเถแล้วกู นี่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  ออกจากมานี่ นี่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  มือมือกี่บอสก็เป็นพม่ารำควันที่ โอ้ กูยังว่าเพ่งเขาได้ โอ้ตัวเต่าเต็ดหัดพกโหลควานนะ ฮะ ว่าตัวเต่าเต็ดหัดพกโหลควานนะ ไม่ไม่ใช่ลูกอันนี้ถุมนุ่มเร็ว ไม่ใช่ลูก เออไปเต้าไปเต้ามานั่งเลยนั่ง นะอย่าเจอกวนคนในงานนะ ครับ ไปนะ ก็นั่งยี่สิบ เอาดิที่ผม ไปนะ ครับ ไปนั่งให้เรียบร้อยไอ้เบานะ ครับ ไปนะไปแล้วไอ้เบามานี่ก่อนมานี่ก่อน ฮะ ว่าเพื่อ นี่นี่มึงเอาตังค์ไปยี่สิบแล้วมึงเดินไปทางนั้นนะถ้าพบแม่ครัวพบป้าเว่พบป้าแตงนะมึงบอกกันนะ พบป้าเย่บอกว่านั่งเลิกอย่าลืมอุ่นแกงไว้สักนิดนะ อุ่นแกงเออเออกับข้าวเรียกมันเย็นนะไม่ต้องอะไรเรียกมากไอ้นี่ ครับ ไปนะ ครับไปแล้ว ไอ้เบาไอ้เบามานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้เอาเอา มึงไปทางนั้นมึงเช็คเลยว่าครูโอนั่งอยู่ตรงไหนนะ บอกครูโอว่าถ้าว่าว่างๆก็ออกปากเด็กไปเสือจะล่ามไหมลูกโขจักแพ็กไอ้นี่ ครับ ครูโอเออครูชวนแหละ ครับไปแล้วไปแล้ว ไอ้เบาไอ้เบามานี่ก่อนมานี่ก่อน ครับ ไปได้เอา มึงไปเช็คเลยว่าตามเบาติงตามเบาติงเลยตามปลาเยดก็ได้นุ่มจากหมดแล้วมาตามเลยนะ ผมบโรงนั่งไม่เห็นดีเห็นไหม ว่าเจอเลี้ยง ยางเลี้ยงหมูนั่งมั้งเห็นไหม ครับ ไปนะ ครับไปนะ ไอ้มามานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้ไอ้ว้าวเรา อยากอีใจ มึงไปเช็คเลยว่าปีทิศเป็นลูกเก้ยของปลาเกี้ยวลูกเก้ยแม่เกี้ยวเจ้าผามันมึงเช็คเลยว่าปีทิศนั่งอยู่ตรงไหนบอกปีทิศกัน ว่าเอาชามเป็ดสักช่องนัดใช่ไหม ผมไม่เอาเลย ก็ไอ้ตายห้องดอเอ้ย
โอแล้วปุญโยธาโคจนา ให้เราประชาได้รู้เรื่อง ปุญโยธาโฆษณาให้เราประชาได้รู้เรื่อง ตัวเขตเมืองทราบหมด ตามที่มีปรากฏหมาย มาออกโอดโฆษณาตัวราชวังไพรแล้วจะตั้งนิยายพลโยธี ขนาดน้องปียังนั่งรอ นะหรือน้องปียังนั่งรอ